พ่อใหญ่ได้หยังกินพ่อใหญ่
<coughs> มื้อนี้เราสิออมฮวกเด้อครับบ่ไหวแล้วไปใส่เบ็ดบ่ได้ปลาจักตัวพุ่นน่ะ ซื้อฮวกไว้ว่าไปใส่เบ็ดนี่
พี่น้อง โอ้ยอ่อม
จักแล้ว
สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนจ้า พ่อใหญ่ได้หยังกินพ่อใหญ่
บ่ทันได้แนวกินอยู่ครับพี่น้องเอ้ยว่าแต่ได้ผักอยู่นี่ สวัสดีครับสวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับมื้อนี้ <coughs> มื้อนี้เราสิออมฮวกเด้อครับบ่ไหวแล้วไปใส่เบ็ดบ่ได้ปลาจักตัวเลย
เป็นไงพ่อใหญ่
พุ่นน่ะ ซื้อฮวกไว้ว่าไปใส่เบ็ดนี่
ซื้อฮวกไว้เคิ่งโลไปใส่เบ็ดพี่น้องปลาบ่กิน
บ่ได้จักตัว
พ่อใหญ่ปอมแล้วว่าปลาบ่กินกับคนกินแต่ว่าก็เลยได้เอามาเฮ็ดกินอีหลีพี่น้อง
บ่ได้ แม่น อันนี้เขาก็ ใส่พวก หอมพวกหยังซะก่อนเด้อครับ
ใส่ออมใส่ผักอีเลิศเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ผัก น่องเลิศ
อีเลิศพี่น้องใส่ตะไคร้ใส่หอมแดง
นะ
ฝนบ่ตกก็ได้กินฮวกพี่น้องเอ้ย
อันนี้เขาจัง ใส่ที่หลังเด้อนี่ครับ ที่แน่ๆก็ใส่จักหน่อยแต่ว่าก็ใส่หลายบ่ทันได้ เพราะว่าฮวกนี่ มันบ่เป็นฮวกธรรมชาติเขาเจ้าว่า เป็นฮวกเลี้ยง เขาสิไปตัวเพิ่นว่าเขาไปสอนมาบ่ได้ดอก
บ่แล้วจักสิไปสอนจั่งใดล่ะบ่มีหม้องสอนเนาะพ่อใหญ่เนาะ
แม่นบัดนี้เขาสิใส่ตัวนี้ไปซะก่อนเด้อ ออมฮวกออมฮวกนี่ล่ะ
เป็นตาแซ่บเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เอามันคือบ่ออกว่ะ
ทัพพี่นั่นทัพพี่นะ โอ้ครึ่งโลก็ได้หลายอยู่เนาะพ่อใหญ่เนาะ
ได้หลายอยู่ดิ
เพิ่นขายโลละ180
170เด้อล่ะ เจ้า
170
ฮะ ปรุงในจังหน่อยเพราะว่า
ร้อย
หมอกบ่นี่บ่เปรี้ยงไงมันง่ายดอก
ครึ่งโล85บาทเนาะพ่อใหญ่เนาะ
บ่เป็นหยัง
โอ้ได้หลายอยู่นึกว่ามันสิได้น้อยๆว่าจอแหม
ห่วย
คันเราไปซื้อนำเพิ่นโลหนึ่งมันคือได้น้อยแท้
เพิ่นให้น้อยมันก็ได้น้อยแล้วเนาะ
ไปซื้ออั่น3 ขีดร้อย
ให้หลายก็ได้หลายซั่นแหล้ว อันนี้ไว้ก็
ซื้อเทื่อละ100ได้เทื่อละ3 ขีดหนึ่งเนาะ โอ้ได้เทื่อละเท่าใดวะเทื่อละ100แหม
เจ้า คนละ ภาคกินกัน
ขีดละ30 บาทเนาะ35 บาทเนาะ3 ขีดร้อยเนาะ พ่อใหญ่บ่ใส่ปลาแดกติ
ใส่เดี๋ยวจังน้อยก็ใส่คนเข้ากันนะ
โอ้ว่ามันน้อยๆบ่แม่นตั่ว
ไม่สติด ปลาบ่กินก็ปลดขึ้นมาเด้อพี่น้อง
<laughs>
นายบ่เด้อ
ไอ้ยาวดากขึ้นมา
<laughs> โอ้ยลืมใส่ ของนัวตัวนี้ น้อยเกินมาไว้ก็ดี บูดที่เน่าไปซื้อ
เหลือหน่วยเดียว
เดี๋ยวพี่น้อง ใส่ด้วย
แซ่บๆใส่ผักรวมพี่น้อง
เอกคือบอกผมสักนายนี่ล่ะ
เออ บ่ขม
เต็มไปซะมันมีสำเนียงนึง
ใส่เบิดเลย
หลายคนนี่ก็ใส่บ่ได้ดอกมันสิเป็นมิตรผักโพด ใส่ให้กำพอดำพอดีอันใดก็ได้มันจัง แซ่บจังนัว มันสิบ่ได้ใส่น้ำเด้ป่ะ เพราะว่าเพิ่นนี่สิออกเด้ป่ะ
หวกมีน้ำบักบวบ
เรียกว่าอาหารรวมมิตร รวมฮิต
ไปพ่อใหญ่เฮาบัด ข้างหม้อ อืม กลางไปแล้วหอมห่วยๆอยู่หอมผักอีเลิศ ป๊าดเสียงหม้อฟด อืม
อ้อมอ๋อ
อ้อมบ่
จาง พอดี
พอดีมับเลยนะ โอ้เป็นตาแซ่บบักคักเลย
เราจะหน่อยกันเด้อ
โอ้อ่อมฮวกเฮาแล้วแล้วพี่น้อง
หอมหวกเด้อครับ
แซ่บคักเนาะ
เนี่ย
พุ่นน่ะพี่น้อง
กบล้วนๆ
กบโอ้บักหลายตัวเดะเนาะพอสุกันเนาะ
ว้าย
เป็นพันไหม
บ่แม่นเป็นพันแล้วเป็นหมื่นตัวนี้นี่
พุ่นน่ะพี่น้อง โอ้ยอ่อมฮวกเฮา อันนี้แจ่วบักม่วงพ่อใหญ่ปอมจ้าพี่น้อง มาเด้อแซ่บๆนำกันกินข้าวนำกันจ้า
บักโอ้
เฮ้ยเป็นไดแนวกินเฮา มาเด้อพี่น้องเป็นตาแซ่บคัก
มาเด้อครับมื้อนี้ นี่เราไปใส่เบ็ดได้หัวครับพี่น้อง
ใส่เบ็ดได้ฮวกซั่น
อยู่ก็
ปลาบ่กินคนก็กินท่านเหลวจังสิวางนี่เนาะ
เนี่ย มันก็
อืม
คันแม่นปลากินเบ็ดดีที่ผมใส่อยู่5 มื้อก็บ่เบิดที่นี่นี่ ปลา จักว่าตกขี้ตมจักว่าหยังไปบ่ได้ปลาจักตัวเบ็ดก็บ่ทันได้เอาเก็บไว้อยู่เดี๋ยวนี้
บ่มัน ปลาเบ็ดดิปลามันบ่หลาย
แม่นอยู่แม่นคือบ่สุกหวายอีหลี
มันบ่มี
มันปลาบ่ตอมคือ มันปลาบ่ตอมคือทุกปีคือแต่สมัยตะกี้
มันเป็นจังไดดอก
มันเป็นได
ตะกี้เขาลงไปย่ำขึ้นมันบ่อนบัวบะบัวบะในป่าหญ้าป่าปูน
แม่น มิดอิ่มซิมอยู่ไหม
แต่ว่าสังแม่น
<coughs> มันมีปลาบ่อน
ตั้งแต่ไปใส่ฮอดปลาก็บ่ติง วันนี้มันมาขวานอยู่ทางพี่ แต่ว่าน้ำเลิกดิป่ามันมาบ่า
หาปลาที่บ่อนมีปลาคอมันอยากห่าง
ทางหน้าฝาย
ไปมิดอิ่มซิมอยู่ไหมขนาดน้ำน้อยๆไหม
เอ้ย
หมูปลามันกินเบ็ดมันบ่มี
โอ้
คันเฮาอยากแต่ปลามันกินเบ็ดต้อง
โอ้หวกแล้วพี่น้องโอ้หวก
เบิ่งแต่ว่าเราไปอั่นรอบมื้อนั้นก็บ่ได้
คันหมูปลา ขะแม่นคันหมูปลากอกปลาขาวมันกินเบ็ดนี่มันดีอยู่แล้วนี่
อืม
แต่ปลาคอมันบ่มี
บ่กินดิเพิ่นนั่น
แหมก็แซ่บคักแท้บัดนี้
เพิ่นสิซื้ออีกบ่เที่ยวเพิ่นมานี่
ซื้ออยู่ไหม เพราะว่าครึ่งโลก็ได้หลาย
เจ้าหม่องอื่นอย่าไปซื้อถ้าซื้อของเพิ่นเจ้าโดนๆมันยังมาทีหนึ่งเด้
ไม่เนาะวันเกิด
อ้าว แต่เก่าฮวกเลี้ยงเพิ่นว่ามันแข็งนี่มันบ่แข็งนะ
มันอยู่กับเพิ่นเฮ็ดดอก
แม่นบ่ แต่เก่ามันเป็นแข็งคือดื้อเนาะพ่อสุกเนาะ
แข็งแล้วเฮาอั่นเฮ็ดมันบ่ทันได้จังหวะมันก็แข็งตัวเนาะ เฮาเฮ็ดก็คาคือยังขัวใส่กัน เพิ่น
ออม ออมโดนๆมันแข็งแต่มันแข็งแต่มามันแข็งแต่ย่ามันแข็งให้น้องมันสุก
ว่า
อืม
คนเอาขี้นอกมันก็เวอมันบ่ขม
หาว่า ฮวกเลี้ยงมันมีแต่อั่นหัวอาหารเดะพ่อใหญ่
นั่นล่ะอัน ผู้กินกังพี่ดีนึงกับห่วงตัว
บ่ บ่มักคือ
ได้เรียกว่าคือ ลูกไผ่เห็นว่าก็ได้ลูกไผ่ให้ไปใส่มันใส่ขี้ด้วยนะเนี่ย
อืม
ใส่ขี้จะกินได้เลยนะ
มาเด้อพี่น้องสงกรานต์ปีนี้แต่ว่าจะมาหดน้ำกันเด้อมาได้อยู่
เพราะว่าใส่ <coughs> ว่าใส่หัวเนาะ หบน้ำกันยาเลยว่าขั้วหมดนี่แหละ
หน้าบูดหน้าเบี้ยวบ่ปากน้ำกันเลยนี่บาด <laughs> มันเป็นจังไดก็เป็นจังซั่นวะ
แต่ว่า ช่วงการย่ำหนาวนี่มันดีพอมวนดี
ยังบ่เปียกน้ำเนาะนี่จังไดวะ
มันจังแต่หนูหดกันเนี่ยมัน
หดเขาก็สิด่าเฮานี่แหละเขาหนาวเนาะ
หดหนาหดหนาหอนมันอยากเย็นเนาะมันว่าเออเย็นดีนี่หดหนาหนาวมันจังย่านแน่มันจังย่านหนาวมันจังมวนนะ
เออ
นี่ดีเด้
เอา
หดแล้วเฮพร้อม
อืม <coughs> หนาหอนจนได้ใส่น้ำแข็งหดกันเนาะ
แม่นอยู่หน้าฮ้อนได้ใส่น้ำแข็งคักอีหลีนั่นล่ะ
น้ำแข็งหดกันแต่บ่สาดเด้ ไปคอยหยอดน้ำข้อเสียกันนะ
<laughs> เย็นฮอดดากพุ่น
กระเดือดตัวไปเนี่ย เพิ่นไปคอยใช้สังไปคอยหยอดลงไปนั่นหยอดพวกนี้ สาดว่าอะไรมันต่อคอยหยอดเอา
โอ้ลืมเขียนเบอร์โทรศัพท์เราไว้เนาะ รุ่นมันจะอยาก มกเขียนไฟ
โอ้ย
ย้ำก่อนจะตั้งเท่ามัน
พ่อใหญ่ป้อม คือบ่เอิ้นพี่น้องกินข้าวแหน่ลืมตั่นแหม
เอิ้นอยู่ดิเอิ้นเพิ่นผู้ทุกคนล่ะ
ไปกินอ่อมฮวกแซ่บเอิ้นซุคนซุคนพี่น้องอยู่ไกลอยู่ไกลมาเด้อมาเด้
มาเด้
อ
อย่างนี่มาเด้อลูกเอ้ยกินข้าวกินน้ำเด้อ ต้นบนต้น พ่อน้อยเด้อมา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 สุขุสุคนต้นหลักมาเด้อเพื่อนเอ้ยหลบดีๆเด้อเฮ้ย
<coughs>
<laughs> หลบภัยดีๆเด้อ
จักสุดใจมัน
สุดใจสุดใจ
บ่มี
เป็นจั่งใดบุแผ่นดิน
เออ
<coughs> นะ
ไหว
บ่มีหน้าฮ้อนมันมีแต่หน้าฝนก็เลยได้สอนหวกมาหมกมาออม <coughs> ออมหวก
จัดมาเลยจัดเอ้ยเพื่อนเลย
บ้านเฮาหนาวเด้อ
พี่น้อง
ก็ว่าเจ้าหดน้ำกันเด้อมาได้อยู่
หนาวเดือนหาก็ออมหวกเดือนหาได้
ตัวนี้หัวกำลังออกเด้อครับพี่น้องแต่ว่าออกทางแก่ดำทางเขาประทันออก
เพิ่นอยู่ไสกว่าเพิ่นมามื้อนี้ถามเพิ่นแล้วก็ลืม
แก่ดำ พยัก
ยังแต่เขาก็ไปลงตลาดหนองแวง
เดี๋ยวมาตะพยัก พยักสุดเจตนาคามนี่
เขาลงตลาด
แต่ว่าทางนั้นนี่ เริ่มตั้งแก่ดำขึ้นไป ถ้าบ่ได้ไปใส่กบกันได้ยินเสียงห้องเขาเจ้า มาหอดเฮียนเลยดิ
พระเจ้าอนุรักษ์
เนี่ยบ่ได้ที่แกดำเอาไต่บ่ได้เดียว
เห็นบ่เพิ่นเฮ็ดกบใหญ่ไว้เลย
จับ เขาเปรียบตัวนี้ก็ได้ตัวก้อนเกิดว่าน้องกรุงเนี่ยตัวผมไง
แจดำ แจดำพยักได้หมด
ตัวหนึ่งยกเข้าบ้านกลางตัวหนึ่งยกเรามันกรุงตัวไงเอาบ่พอ
กบใหญ่โพด
ฮะ
แม่พันธุ์ต้น
นางเอดเปรต
บ่มี บ่มีแนวสิหมกสิห่อหม้อก็น้อยโพด <laughs>
เพิ่น
คันนี้ยิงเสียงกบเจ้านำมาดิ
เพิ่นเป็น มันเป็นอำเภอกบอำเภอ แกดำ
เพิ่นอนุรักษ์ไว้
แต่ว่าเขาเจ้านำมากันเห็น สองสามตัวบ่เป็นหยัง แต่ว่ากันเห็นเป็นถุงปุ๋ยนี่
แต่เฮาไปไต่ก็ได้อยู่ต้องไปไต่กับ
เพิ่นเอาแต่ตัวเถิกเพิ่นไม่เอาตัวแม่
เฮาก็ต้องไปไต่กับเจ้าของหน้าที่เฮารู้จักกันน่ะ
มันบ่อยากไปหรอกทางน้ำตาบ่ดีมันก็เจ้าล้อมต้นน้ำมาจับ
เพิ่นมันแพ้เนาะ เพิ่นให้กินอยู่หน้านั้นแต่ว่าหน้ามากบกินไข่เพิ่นบ่ให้จับ
ปาดยามเจียวเขาเนาะ น้ำขังกันแท้เต็มอากลากอยู่นะ กบน้อยตัวซ้ำปวดเต็มมือนะ
แต่ฮอดแต่กี้มันหากินง่ายกว่า
ทางเพิ่นได้กินต้มอึ่ง บ้านเจ้าของบ่มีหยัง
เออมันกินก้อนรถเขากินที่หลังล่ะ
อึ้งออกกลางเว้นไม่พอเขาเจ้าไทยมาอยู่ไหหน้า ฝนตกย่ำสอบตกก็ตีหาทอดแจง อึ้งกำคือมือยังไม่ไหหน้าเมียแต่เอาบ่ได้เอากล้องไปมันหมด
มันบ่แม่นออกมันยามเว้นดอกมันออกแต่เมื่อคืนนี่ล่ะ
แล้วว่ามันกับมันแจ้งแล้วมันบ่หนีมัน
แม่น
กำคือมือขึ้นไหม
ฝนตก นั่นเนาะฝนตกปานสิแจ้ง
มันเนาะ
เหมือนจังบ้านเฮาเนาะ
โอ้ มันอึ่งตกหมวกบ่
อึ่งแดงปะน่ะ แต่ว่าต้องเอาแห
โอ้อึ่งแดง
บ้านเฮาต้องเอาแหว่านเอาพุ่นแหล้ว
อึ่งแดงนี่
แม่บ้านน่ะมัน
มันคืออึ่งยางตัว
อึ่งแดงน่ะพ่อมันแซ่บ อึ่งแดงก็แซ่บเด้อครับ
อึ่งเผามันดูแข็ง
แม่นอึ่งแดงก็แซ่บเด้อเห็นบ่อึ่งแขบแดงที่ข่อยเอามาให้สู่หมู่เจ้ากิน
ลูกแข็งกับเป็นหยัง
ใต้น้ำเสาไฟงวดเห็นบ่แซ่บเด้อ
ตะขาอยู่ฟ้าแหล่ๆนี่อึ่งเผา
อึ่งเป่าแซ่บเด้อ เป็นหยังฝนตกข่อยอึ่งจังบ่ออกเพราะว่า น้ำบ่ซึมหอดมัน
แม่น
มันขึ้นมาบ่ได้
มันต้องมันอยู่เลือกดีกว่าฝนตกแห้งน้ำซึมลงไปหอดไอ้หอดโตมันสิหมุนมาได้ที่น้องไม่ต้อง
ไหนมา แม่นเนาะ อันมันทนเป็นผู้จอน้ำมัน ต้นพระวานเฮ็ดกัน หม่องถ้าทำมันนี่แล้วบ่นะฝนตกมาไฟฟ้า ก็มันมีอยู่ในเฮาขอได้เลยเนาะ แต่ว่าคันมันนี่เต็มเลย
ใหม่ๆ
บ่สงกรานต์นี่ครับ
มองน้อง
ป๊า
เห็นบ่
ดว่ะ
สงกรานต์เฮ็ดบวกเฮ็ดบวกแต่หามันต้นออกมา
อืม
เอาน้ำไปปล่อยไว้บ่มีหม่องเล่นนี่
เบิ่งดินฟ้าอากาศก็หนาวสิบ่เฮ็ดดอก
บ่มีหม่องเดียวนี่สิเสื้อ นี่สิเสื้ออันนั้นมาแนวเล่นน้ำแนวสูบลมอ่ะ
แต่เรียนเด้อติ
เอาอ่างน้ำไว้ปล่อยอ่างไว้
อ่างน้ำ
โอ้แพงนี่พอเป็นพันหมดเลย
บ่
โอ้ยบ่ไหวหนาว
โอ้ยมันแต่ผู้ใหญ่เลยมันก็ มันบ่ข้าวว่ามันแตกตามไปสิ
พอสบตาดีอยู่ปีนี้ ก็เลี้ยงไปแล้วไปเบิ่งสถานการณ์ไปแล้ว หนองกรมโยธาล่ะ
เออเดี๋ยว ฝนตกสิมาหาดอก
มันมีอยู่ติพ่อใหญ่
นี่
ออกคือเก่าเลยไหมท้อง
มันมักอึ่งอยู่น้ำเหงาไหม จะไปไต่หม่องอื่นเลยมันเสียงห้องดังโตดๆแฮง
เพราะว่าสร้างมันแปลนแหมปีนั้นเราไปสร้างมันบ่แปลนนะ
ตาบี
มันมีป่าหญ้า
เปลี่ยนก็จริงอึ่งมันอยู่ในเหงาไหม
ปีนั้นนะปีเอาหอยยามมื้อเช้านะ
เออ
ไปทำงานพักกันออกมาเอาอึ่งนะเอาหวีมาตักเอาเขาต้องแพงบัดเจ้าของเขา
อืม
หลายคักอีหลีที่ปีนั้นจนกำครึ่งมือพุ่นเนาะ
แต่ว่าปกติแล้วคือสิจกสาให้มันเป็น หม้องอึ่งอยู่ซะบุ รวมฮู้ว่าเป็นที่หายากเด้ซุมื้อนี้
เลี้ยงพร้อมเลยพ่อ
เออ บ่เฮาจะบ่จำเป็นต้องเลี้ยงมันดอกแต่ว่าเฮาจกสาไปว่าให้มีต้นไม้หยังคุ้มน่ะเพิ่นสิมาอยู่น่ะ
เขากระเบียงมาซักดีแต่เลี้ยงเลย
สิว่าสิเบิดเด้ทางบ้าน เขาเจ้าว่าตะกี้ไปโรงพยาบาลไปเฝ้าลูกเนาะเขาเจ้าว่า อึ้งบ้านทุกข่อยฮอดบ่มีจักตัวพุ่นน่ะ
เลี้ยงอึ่งมันได้ขายเป็นเลี้ยงอึ่งมันน่าได้ขายมันได้ขายเป็นย่าม
มันก็แปลกอยู่
อืม
เลี้ยงปูเนี่ยเลี้ยง
ขายนอก ขายนอกกาลเวลาบ่ได้ <laughs>
แม่นเลี้ยงปูนี่ขายทุกย่าม เห็นเขาเลี้ยงอ่ะ
เพิ่นว่า
ปูนาเขาเนี่ยแม่ท้อง
ปูกับหอยปูกับหอย
แม่
ตกก็ว่าสิบ่ได้เลี้ยงดอก
เขาก็เบี้ยงซักเขาปูเขานั่นเห็ดขวดหู้ขวดหยังกับสร้างมันก็เบี้ยงงุ้มไป ได้ขายทุกย่ามเลี้ยงปูพอ
เฮาขุดสาไว้ เทียนมาไข่มาหยังมาออกลูกอยู่นี่เฮาก็แพงไว้บ่ให้ผู้อื่นมาไต่ที่ในสาเฮาบ่ล่ะ แต่ฉะนั้น แต่ว่าปีนึงบ่ล่ะจังสิได้กินคือกัน
เลี้ยงปูมันยังได้ขายดู
โอ้ยปูติ
เนี่ย โอ้ยมันหากินยากกันเด้อปูก็ได้
มันบ่อยู่
ปูเดี๋ยวนี้เพิ่นเลี้ยงบักหอยจูบ พอมันพอพันธุ์ตัวละ 50 บาทหรือตัวใดวะ
มันเลี้ยงได้สุแนวเนาะทีนี้เนาะ
ตัวใหญ่เด้บักหอยจูบหน่วยบักใหญ่เลยส่ำโปรตีน
ออกเงยอัน
เอาอยู่ตรงถมบ่ล่ะใหญ่กว่า
ดอกเงยดำไม่มาดอกเงยสีขาวๆดิมันก็เลี้ยง
นั่นตัวนี้ล่ะ แม่นนี่อยู่นี่เอาบ่อยู่ตรงถมนี่ บักคักเลยนี่
อืมคือบอกมา
บ่มันคนละพันนี่พอ
ออมแน่เนาะ
บัดนี้มันก็เป็น เปียกบางๆที่ว่าขาวดิเนาะไม่ต้องพวกเขาเลี้ยงเนาะ
หน่วยเกี้ยงๆหน่วยเกี้ยงๆ
เนื้อเจียงๆขาวๆดิพอ เข้ากันดีเด้กับปลาอีเลือด อ้อมหมด
มีเลือดเลย
อ้อมหวกเป็นปลาอีเลือดนี่
จับมันก็กระบัดเจียขึ้นเนี่ย คำทำนายของ เขาเจ้าว่าปีนี้ น้ำสิท่วมหลายที่จังไดบุนี่
บ่มันน้ำที่ท่วมแถวอยู่ฝั่งโขงฝั่งที่ฝั่งพุ่นมันนี่เป็นทะเล บ่เป็นแต่สารคามเขาบอกอยู่
ว่า มันก็เป็นทนายแท้
แถว
เขาว่าอิหยังบ่
สุหลอกสุรินทร์แถวโคหลอกโคราชเป็นทะเลเบิดเขาว่า
ตั้งแต่ ตั้งแต่แผ่นดินไหว
<coughs> แต่ว่าเฮาบ่ได้เปลี่ยนหรอกสารคามบ่ถือ
แผ่นดินไหวก็สารคามโชคดีกว่าหมู่เพิ่นว่าบ่มีหยัง
สารคามบ่ถือมันอยู่กลาง
มันสิแม่นคืออีแนนเว้าอีหลีน่ะ
หมู่ติดฝั่งโขงติดทะเลนี่เป็นทะเลไปเบิดเขาว่า
อีแนนว่าอีพ่ออยู่เทิงภูเขาตัวมันน่ะบ่ได้อยู่ตีนเขาคือเขาเดิปะนะว่าคือสิแม่นดีบุนี่
ของเฮามันบ่เป็นหยังหรอกเฮามันอยู่ไกล <laughs> สารคามบ่เป็นหยัง
ว่า สารคามนี่พอบ่มีภูเขาคือหมู่เรามันอยู่เทิงยอดเทิงภูเขา
เออ
ทางภูเขาลงมาเห็น
เขาเอิ้นว่าเฮาอยู่เทิงยอดภูเขาเลยปะนะว่าคือสิแม่นอีหลีบุนี่
นะ แม่น
เราเลยบ่มีภูเขาคือหมู่
อาจสิแม่นบุนี่ อายุสูงเนาะ
ภูเขาเลยว่าโป่ง
ฟังแล้วก็คือดิ
ขนาดว่าอยู่สูงน้ำก็ท่วมมาซุปี <laughs> พยายามบ่ได้เกี่ยวข้าวจักเที่ย
มันก็ท่วมบางลุ่มนี่ซื่อดิ
เฮา มันก็ <coughs> อยู่เทิงปลายภูยังขึ้นท่วมอยู่อย่างหนึ่งก็ได้ แต่สารคามยังท่วมนี่หม้องอื่นบ่ท่วมเป็นไปบ่ได้เนาะพ่อ
ขนาดว่าเฮาอยู่เทิงภูอะติ เฮาก็ยังท่วมส่ำนี้อะ
ยังเราเบิ่งว่าแม่นอีหลีปานนั้นว่า บ้านเฮานี่เฮาอยู่เทิงจอมภูตัวปานนั้น ทางอื่นก็จะอยู่ตีนภูมันว่า แม่นก็มันแน่นไว้อีหลีนั่นล่ะ
มันหยังล่ะเพราะแต่มันสิเป็นทะเลอะเฮาบ่ได้อยู่เบิ่งหรอก
เฮาก็เริ่มนับถอยหลังไปแล้วพี่น้องเฒ่าแก่แล้วเอาพ่อใหญ่เฮา
มันก็ลูกหลานก็สิเบิ่ง
เริ่มนับถอยหลังแล้วล่ะเฒ่าแก่ไปแล้ว บ่นับอันไปหน้าเด้นับถอยมีแต่สินับถอยหลัง
เอาครับ พี่น้องมื้อนี้ก็ได้ เฮาก็ใกล้สงกรานต์แล้วสิกลับบ้านกลับช่องเด้อพี่น้องทุกผู้ทุกคนก็ได้ หรือว่าลูกหลานพ่อแม่พี่น้องหมู่พวกเพื่อนฝูงจังซี้ก็ เดินทางให้ตลอดปลอดภัยเด้อทุกผู้ทุกคน หรือว่าจั่งใดจั่งใดก็ให้มาฮอดบ้านฮอดช่อง เดือน4เดือน5ฮอดสงกรานต์แล้วก็ให้โชคดีโชคดีทุกผู้ทุกคนเด้อครับก็สำหรับมื้อนี้ผมก็สิกล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ